ป้างคอมสารคดี สร้างสรรค์สิ่งที่ดีเพื่อทุกสรรพสิ่ง ความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ คนเรานี้จะมีความสุขอย่างแท้จริง ก็ต้องดำเนินชีวิตให้ถูกต้อง คือจะต้องปฏิบัติถูกต้องต่อชีวิตของตนเอง และต่อสภาพแวดล้อม ทั้งทางสังคม ทางธรรมชาติ ทางวัตถุ รวมทั้งทางเทคโนโลยี คนที่รู้จักดำเนินชีวิตได้ถูกต้อง ย่อมมีชีวิตที่ดีงาม และมีความสุขที่แท้จริง ซึ่งหมายถึงการมีความสุขโดยไม่เป็นการเบียดเบียน การมีความสุขที่เอื้อต่อการเกิดมีความสุขของผู้อื่นด้วย ถึงแม้มนุษย์เราจะมีเทคโนโลยีต่างๆมากมายและทันสมัยมากกว่ายุคใดๆ แต่การทำลายทรัพยากรธรรมชาตินั้นก็มากกว่ายุคใดๆเช่นกัน ถึงแม้มนุษย์ยุคนี้จะไม่ล่าสัตว์โดยตรงเพื่อนำมาทำอาหาร เรามีฟาร์มเลี้ยงสัตว์โดยไม่ต้องไปเบียดเบียนสัตว์ป่า แต่เราก็ต้องปลูกพืชอาหารสัตว์ อาหารคน ทำลายป่า ทั้งการตัดทำลาย การใช้สารเคมี การใช้เครื่องจักร หรือแม้กระทั่งบุกรุกป่าเพื่อสร้างที่พักให้คนได้ใกล้ชิดธรรมชาติ ดูเหมือนว่าปัจจุบันยิ่งเราตามหาธรรมชาติ อยากใกล้ชิดธรรมชาติมากเท่าใด กลายเป็นว่าเราก็ได้ทำลายมันไปมากเท่านั้น ธรรมชาติถอยห่างออกจากเราไปทุกที เหมือนความสุขที่ไม่เคยพอ ระบบนิเวศเมื่อถูกทำลาย ถูกตัดตอน ก็ย่อมส่งผลกระทบต่อสิ่งอื่นๆต่อไป เหมือนโดมิโนตัวหนึ่งที่ล้ม ก็พลอยทำให้โดมิโนตัวอื่นๆล้มตามๆกันไป สถานที่ราชการต่างๆตามภูมิภาคต่างๆ ที่เคยมีต้นไม้พื้นเมืองดั้งเดิมประจำถิ่น เราก็ตัดทำลายมันทิ้ง แล้วก็ซื้อต้นไม้ถิ่นอื่นมาปลูก เพื่อประดับตกแต่ง แสดงให้เห็นว่ามนุษย์เราไม่เคยเปิดใจรับฟังเสียงร้องจากธรรมชาติ และสรรพชีวิตอื่นๆเลย นกต่างๆต้องการอาหาร แหล่งที่อยู่อาศัย และความเป็นอิสระส่วนตัว สัตว์ในธรรมชาติส่วนมากกลัวคน เพราะฉะนั้นเราจึงควรปล่อยพื้นที่อิสระสำหรับสัตว์ โดยไม่มีมนุษย์เข้าไปรบกวน พื้นที่แวดล้อมป่าก็ไม่ควรใช้สารเคมี ลูกนกขุนแผนตัวหนึ่ง ซึ่งยังไม่เต็มวัย ร้องเรียกแม่ต้องการอาหาร สักพัก แม่ก็นำอาหารมาป้อน รังนกขุนแผน ขณะที่แม่กำลังฟัก สายฝนโปรยปลาย ลมพัดต้นไม้ไหวเอ็น พวกมันมีวิวัฒนาการเรียนรู้ธรรมชาติ เพื่อต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลในธรรมชาติ ลม แดด ฝน หรือสัตว์นักล่าที่เป็นศัตรู แต่ความเปลี่ยนแปลงที่มีอัตราเร่งเร็วจากการทำลายธรรมชาติที่เกิดจากน้ำมือของมนุษย์นั้น พวกเขาอาจไม่สามารถเรียนรู้ที่จะรับมือมันได้ทัน การทำลายป่า การใช้สารเคมี ขยะ การปล่อยควันมลพิษ ขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ ล้วนส่งผลเสียต่อโลก ทั้งพื้นผิวดิน ใต้ดิน ชั้นบรรยากาศ ห้วยหนองคลองบึง ทะเล มหาสมุทร ล้วนได้รับผลกระทบจากกิจกรรมของมนุษย์ทั้งสิ้น บนภูเขาที่มีป่าไม้ ใบไม้แต่ละชั้นช่วยลดแรงกระทบจากเม็ดฝนที่ตกลงมาสู่ผิวดิน ใบไม้เปลี่ยนแสงแดดให้เป็นเนื้อไม้ เป็นผลไม้ เป็นสารอาหารให้กับสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ไม่ว่าจะโดยตรงหรือทางอ้อม รากของต้นไม้ ทั้งรากแก้ว รากฝอย สอดเกี่ยวประสานเชื่อมโยงกัน เกาะยึดโยงดิน หิน ให้คงอยู่ ไม่ไหลไปตามกระแสน้ำ เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่มนุษย์ไม่สามารถใช้เทคโนโลยีใดๆ ทดแทนป่าไม้ได้เลย แต่กระนั้น เราก็ไม่เคยตระหนักถึงความมหัศจรรย์ของป่าไม้ ต้นไม้ และสรรพชีวิตต่างๆ ที่เกื้อหนุนขับเคลื่อนระบบนิเวศเลย ขอบคุณทุกท่านที่รับชม โปรดช่วยกันรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ขอให้ทุกสรรพชีวิตดำรงตนด้วยความปลอดภัย ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี มีความสุข ปราศจากทุกข์ โศก โรค ภัย เจริญด้วยศีล สมาธิ ปัญญา เบิกบานทุกย่างก้าว มีสติทุกลมหายใจ ป้างคอมสารคดี สวัสดีครับ